ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
งั้นให้ทุกคนแนะนำตัวก่อนเลย
มาจากเรื่องอะไรก่อน
เออก่อนเลย
มิย่าทองเจือค่ะรับบทเป็นปิงค่ะ จากเรื่อง สิบหกห้าสิบเก้า เดือนค่ะ
ผม RyuVachirawich ครับ รับบทเป็นกันครับ จากเรื่อง สิบหก ห้าสิบเก้า เดือนครับ
ผม dompetch ธำรงชัยนะครับ รับบทเป็นก้า หรือว่าวัชรกรวัฒนวงศ์สกุลนะครับ จาก My True Friends The Beginning นะครับ
ครับ โอ๊คสีหเดชมีเดชครับ รับบทเป็นโอ๊คครับ จากภาพยนตร์ สิบหกห้าวสิบเก้า เดือดครับ
สวัสดีครับ ชื่อทิกเกอร์ รับบทเป็นอาร์มครับ มาจากเรื่อง สิบหก สิบเก้า เดือนครับ
ครับ สวัสดีครับซีต้าครับนพสิทธิ์ครับ รับบทเป็นไทยวัดเกตครับ ในเรื่อง สิบหก ห้า สิบเก้า เดือนครับ
พี่อยากให้พูดถึงเรื่องย่อมาประมาณไหนเนื้อเรื่องใครเป็นตัวแทนหนึ่งคน
ผมก็เป็นตัวแทนได้
ตอนแรกนึกว่าโดนตกใจ
จริงจริงจริง จริงๆเป็นเรื่องของแก๊งวัยรุ่นยุค แปดสิบ ครับ ที่ว่ากว่าจะมาเป็นเอ่อแก๊งนี้ขึ้นมาหรือว่าการต่อสู้ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเล่าว่าเออเป็นมาได้ยังไงหรือว่าจะเกิดอะไรต่อไป
ต้องผ่านอะไรบ้าง
เอ้ยนี่พูดมั่วมากเลยอ่ะ
ไม่ไม่พูดได้
เอ้ย
อ่ะ take สอง
ครับผม take สองครับก็เป็นเอ่อเรื่องของแก๊งวัยรุ่นเอ่อยุค แปดสิบ ครับผมที่จะเล่าความเป็นมาความของ take สามพูดเลย เฮ้ยปกติผมไม่โยนนะวันนี้ผมโยนจริงอ่ะ
อันไหนโดนลองเล่าสิโดมลองเล่า
อ่าได้ครับผมก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะเล่าถึงมิตรภาพของ การคบเพื่อน เพราะว่าการคบเพื่อนในสมัยนี้กับสมัยยุค แปดสิบ มันแตกต่างมาก ในยุค แปดสิบ เราก็ต้องผ่านอะไรเยอะแยะ ถึงจะคบได้คบเป็นเพื่อนได้นะครับ แล้วก็ ถ้าอยากจะดูเปรียบเทียบกับสมัยนี้แล้วก็สมัยยุค แปดสิบ นะกว่าจะติดต่อใครก็ต้องไปอะไรนะที่ตู้โทรศัพท์ต้องหยอดเหรียญโทรหาคน คือมันแตกต่างมากเลยแล้วเราอยากจะแบบเหมือน remind ใช่ไหม remind ทุกคนนะครับหรือว่าสังคมว่าการอยู่ในยุค แปดสิบ มันมันเป็นยังไงบ้าง เพราะสมัยนี้ดูสิเด็กก็ โซเชียลโทรศัพท์เยอะมากเลยนะครับโรคสมาธิสั้นก็เกิดขึ้นเยอะโดมก็เคยโดนแล้วครับ
จริงจริงๆก็คือเล่าของเรื่องความกว่าจะมาเป็นแก๊งของยุค แปดสิบ นั่นแหละครับ
แต่ที่หนังสิบหกห้าคือเราห้าวเป็นขนาดไหนในหนังเรื่องนี้
ก็ต้องไปดูในหนังกันค่ะว่าห้าวแค่ไหน
ไม่งั้น แต่ละคน
ห้าวมาก
ว่าความยากง่ายเป็นยังไงบ้าง
อ่า character อ่ะเดี๋ยวหนูเริ่มก็ได้ก็ character ของหนูก็จะเป็นคนเงียบๆค่ะ แล้วก็เหมือนเวลาพูดอะไรทีก็จะเป็นคนจริงจังนิดนึงค่ะ แล้วก็แบบอาจจะดูเป็นคนนิ่งๆ แต่ว่าเป็นคนรักเพื่อนแล้วก็หวังดีกับทุกคนค่ะ
ครับก็ผมเป็นคนรักเพื่อนครับแล้วก็เหมือนมีเขาจะ อ่าสู้ทุกอย่างเพื่อความถูกต้องครับผมก็เลยจะเป็นเป็นคนที่จะสร้างสร้างแก๊ง นี้ขึ้นมาครับผม
ครับ สำหรับ character ของอ่าก้านะครับเขาจะเป็นคนที่แบบรักเพื่อนมากนะครับ จริงๆเป็นคนที่ไม่ชอบเห็นคนอื่นโดนรังแกหรือคนอ่อนแอโดนรังแกนะครับถ้าแบบเป็นคนอย่างนี้โดนไล่ออกถูกไล่ออกจากโรงเรียนเก่าเพราะมีเรื่องเราก็อยากเราสงสัยว่า เฮ้ยเขาทำอะไรมาแล้วเหมือนเป็นตำรวจบูลลี่นิดนึงนะครับแต่ยังไงก็เป็นคนใจดีรักเพื่อน จริงๆนะครับแล้วก็ชอบขับขี่มอเตอร์ไซค์ ชอบชอบชอบขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์คือรู้สึกเป็น character ตัวเองมากขึ้นนะครับ
ครับก็โอ๊คครับโอ๊คก็จะเป็นคนเก๊กๆนะครับมีน้องสาวหนึ่งคนชื่อว่าเนมครับแล้วก็โอ๊คเป็นคนชอบเต้นชอบฟังเพลงมากๆแล้วก็มีเพื่อนสนิทคือเพื่อนซีก็คืออาร์มครับผม
ผมก็มีเพื่อนสนิทเป็นโอ๊คเหมือนกันครับ
ครับผม
ก็ character ก็เป็นคนชอบเต้นชอบเต้นเหมือนกันครับ แล้วก็ ที่เหลือไปดูในหนังดีกว่าครับ
ครับส่วนผมครับเป็นไทยวัดเกตครับจะแตกต่างกับ character ทั้งหมดเพราะเป็นหัวหน้าแก๊งอีกแก๊งหนึ่งฮะจะเป็นหัวหน้าจะแก่สุดจะเป็นนักมวย ความยากก็ทำยังไงให้มันโหดได้เท่านักมวยอย่างเงี้ยครับก็จะยากมากๆก็จะต้องอินกับ character
เรา spoil ได้บ้างไหมนี่บางส่วนไหมว่าเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้มันจะเป็นยังไง
ค่ะก็ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของมิตรภาพมากกว่าค่ะว่าแบบกว่าจะมาเป็นแก๊งอย่างเงี้ยเราเขาเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนจะให้ดูว่าเออ เป็นมายังไงถึงมาเป็นเพื่อนกันประมาณนี้
แต่แต่ที่คนแต่ละคนเป็นที่มาอย่างไงอ่าฮะ
จริงๆจริงเหมือนอันเนี้ยเป็นภาคปฐมบทครับก่อนที่
ค่ะ
อืม
จะไปเป็น
มึงกู
มึงกูเพื่อนกันจนวันตายครับผมก็จะมาเล่าว่าโอเคแต่ละคนที่มาเจอหรือว่าการสร้างเรื่องราวมันเป็นยังไงเริ่มต้นยังไงหรือว่าการสร้างแก๊งเนี่ยเป็นยังไงครับผมใช่ก็จะเล่าเนี่ยทุกอย่างใหม่หมดเลย
อืม ยากไหมอ่ะกว่าจะ คือมันเป็นเรื่องที่อาจจะต้องมีการมีฉากแอคชั่นเนาะ
เออฉากชกต่อยอย่างเงี้ยมันต้องยังไงบ้างอ่ะเพราะแต่ละคนก็ดูหน้าเป็นเกาหลีไม่น่าจะต่อยกันได้
เออ
คือคือคือคนที่มีพื้นฐานเรื่องเรื่องบู๊เนี่ยหรือว่าต่อยมวยคือโดมมีแต่
อ๋อเคยขึ้นเวทีมวยมา
ใช่ครับ
ว่าอย่างทุกคนคือบางคนที่มีเข้าไปไปไปเล่นฉากแอคชั่นเนี่ยก็จะมีส่งไปเวิร์กช็อปด้วยครับผมใช่อย่างผมว่าส่งไปเวิร์กช็อปมา
อืม
รวมถึงคนอื่นด้วยก็ทำให้ตอนถ่ายจริงค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงแบบว่ามันด้วยคิวมันเยอะครับเพราะว่าต้องต้องสู้กับหลายคนครับผมแต่ว่าก็ผ่านได้ด้วยดี
ที่จริงมันมีพลาดนะเพราะด้วยความที่มันเป็นการตะลุมบอลใช่ไหม
ครับริวริว
ต้อง
ยกพวกตีกันใช่ไหม
ริวพลาดริวพลาดไปต่อยพี่แน็กชาลีครับ
จริงเหรอ อันนี้คือยังไงคือมันมันความในใจหรือว่ามันแบบมันชอบ
<laughs> คือด้วยความที่ผมติดตาม หนังพี่แน็กมาตั้งแต่เด็กครับผมแล้วก็วันนี้แหละผมถือเป็นโอกาสเลยพี่ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่นไม่ผู้เล่นคือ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 
โอกาสนะ
blocking เนี่ยเราพลาดคือผมเหมือนกับว่าต้องต่อยมุมนี้แต่แบบเหมือนเรา
องศา
ผิด
เออ
ผิด
จังหวะ
องศาผิดจังหวะครับผมก็เลยโดนแก้มเข้าไปนิดนึงครับ
อืม
แล้วตอนนั้นพี่นายเขาเป็นยังไงบ้างดาวขึ้นหัวหรือเป็นไง
สตันไปนิดนึงครับ
เออแล้วเรารู้ไหมว่ามันโดนจริง
แล้วก็ ผมรู้ครับ ผมก็เลยแบบไม่หนึ่งพี่
โดน
เออ
แต่ว่าคุยกันไม่
จริงๆตอน
เทค
เป็นไรพี่
ตอน
เลยใช่ไหม
โอเคไหม
ที่ไปเวิร์กช็อปมาเขาสมมติต่อยมันต้องต่อยจริงหรือแค่มุมกล้อง
เป็นมุมกล้องครับแต่ว่าตอนเวิร์กช็อปไม่มีอะไรผิดพลาดครับแต่ว่าถ่ายจริงเนี่ยมันก็ อยู่ๆมันก็เกิดขึ้นมาเองพี่ผมไม่ได้ตั้งใจอะ
แล้วพี่แน็กไม่เอาคืนนะ
ไม่ผมก็เสียวเหมือนกัน
แต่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 ในหนังอะเอาคืนแน่นอนใช่ป่ะ
เพราะ นี่คือใช่คือคือต้องบอกว่าในฉากเนี่ย ริวเป็นคนตั้งรับเยอะกว่า
อืม
ใช่แล้วริวว่าพี่แน็กเขาจะหมั่นไส้ริวนะแต่ว่าด้วยความที่พี่เขาน่ารักเขาแบบว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ครับผม
แต่เรามีพื้นฐานนักกีฬาอยู่แล้วเนอะเราน่าจะโอเคกับการ
นั่นมันปิงปองพี่
จริง
ขอแค่กำลังข้อมือกำลังข้อมือ
พี่ ปิงปิงปองผมไปต่อยคู่ต่อสู้น่าจะโดนแบนเลย
ไม่แต่เรามีพื้นฐานนักกีฬาเราอาจจะเออคือท่าท่าจากบูอะไรยังไงคือเรื่องของ
ความคล่องแคล่วความความรู้รู้ตัวได้ไหม
เออ
อ๋ออันนี้พี่ก็ต้องไปดูฮะ
เออความว่องไวอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเราวางความเป็นปิงปองไว้นานแล้ว
ก็วางไว้สักพักแล้วพี่
เออ
ล่าสุดไปตีมาผมก็แพ้หมดแล้วฮะ
เพิ่งเริ่มใหม่อย่างนี้เหรอเอออ่ะแล้วคนอื่นมีพลาดบ้างไหม
ครับ
แบบนี้
เรามีไหมโดม
อ๋อแบบแบบหมายถึงในหนังหรือว่า
ในหนังในหนัง
มันก็ได้มีผิดพลาดอะไรมากแค่สำหรับโดมคือแน่นอนเรื่องภาษาคืออันดับหนึ่งเลยคือเป็นอุปสรรคแน่นอนและในช่วงที่ทำถ่ายทำคือโดมไม่ก็ได้เก่งเรื่องภาษาไทย และในภาพยนตร์เรื่องนี้คือเซตในยุคยุคแปดสิบ ซึ่งเขาไม่ได้ใช้คำที่แบบเราแบบใช้ในสมัยนี้ ถามไหมซ้อมหนักไหมซ้อมหนักจนแบบผมไม่ได้สนใจบทของคนอื่นหรือว่าไม่รู้เรื่องแบบทั้งเรื่องหมด ถ้าจะรู้เรื่องทั้งแบบภาพยนตร์อ่ะก็ต้องไปดูที่ภาพยนตร์ตอนนี้รู้เรื่องหมดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น คือเราตอนช่วงนั้นเรามัวแต่ สมาธิเรื่องที่บท
คือคือน้องเขาตั้งใจมากเพราะว่าคือบทเป็นไทยใช่ไหมเขาก็ต้องไปแปล
มากกว่า
translate มาแล้วก็ต้องแบบว่า ต้องมาเขียนเป็นคำคาราโอเกะใช่ไหมกว่าจะมาพูดแต่ละคำอะ
โอ้พี่เขาเห็นหมดเลย
เออ
อธิบายเลยอธิบายเต็มๆเลย
ไม่แต่ ไม่ใช่แต่คำถามพี่อ่ะพี่ถามว่าบทบู๊อ่ะเราพลาดบ้างไหม แล้วคนอื่นมีพลาดบ้างไหม
แบบนี้
เรามีไหม
อ๋อ
พี่ยังไม่ได้ถามเรื่องไอ้
ไม่
โทษทีโทษทีโทษที
ก็คือคือคุณนะเกิดถึงเรื่องบทมาผมก็ต้องพูดเรื่องบท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไง
คำถามคือเรื่องบูยากไหม
เพราะว่าริวปูเรื่องบทมาแล้วไง
อ่าบูไม่ก็ได้พลาดนะครับเพราะว่าเราเป็นนักสู้อยู่แล้วคือเราเข้าใจเราควบคุมได้เรามีสติถ้าเรามีสติเราควบคุมได้นะครับ
เออ
ผมก็มีสติ แต่ผมพลาดไปโดนเอง
ก็ผมไม่รู้มันก็ดวงไม่ดีบ้าง
ไอ้พี่แน็กใช่ไหมโดนไม่ดี เพราะว่าพลาดไปโดนพี่แน็กไง
ขิงแล้วหนึ่ง
เออ อะไรอย่างคนอื่นมีพลาดบ้างไหมครับเล่นบทบู๊อะ
ผม
ของผมอ่ะ
อ่ะพูดก่อน
ของผม ของผมไม่ค่อยได้มีบทบู๊นะครับส่วนใหญ่ของผมจะโดนชกต่อยมากกว่าจะโดนเตะมากกว่าใช่
อะไร
อ่ะใครมีอะไรอีกไหม
ผมก็มีพลาดไปต่อยหน้าพี่สตังค์ครับ
อ่า
ใช่ครับ
โอ้จริงเหรอ
ไม่ดีเลย
ฉากฉาก
ไม่เลย
ฉากหน้าลานสเก็ตอะพี่
นี่ก็เป็นผมคนเดียว
สตันด้วยเนี่ย
มีเพื่อนแล้วภูมิใจแล้วเนี่ย
มีมีเพื่อนแล้วนี่ก็มีผมคนเดียว
เออพี่ถามหน่อยว่าด้วยความที่มันยุคแปดสิบอ่ะมันต้องไปศึกษายังไงนอกจากบทบู๊แล้วบท ความเป็นแปดสิบมันต้องทำยังไงบ้างแต่ละคนต้องไปเรียนรู้จากไหนอะไรยังไง
ไม่ไม่จริงๆแล้วถ้าถ้าอย่าง อย่างภาพยนตร์หรือว่าจากแบบรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเราก็เราก็ซึมซับมาบ้างเราก็ชอบดูอะไรเงี้ยแต่ว่า เหมือนที่ต้องปรับจริงๆน่าจะเป็นคำพูดบางคำที่มันมันไม่เข้ากับปัจจุบันมั้งฮะอืมอะไรเงี้ยแล้วก็ อย่างอย่างริวอย่างเงี้ยริวเล่นสเก็ตไม่เป็นก็ต้องไปหัดใหม่ทุกคนหนึ่ง
ทุกคนโดนนะครับ
ครับผมใช่ใช่ใช่
เรื่องสเก็ต
แต่ก็จะมีอย่างอย่างโอ๊คที่เขายังต้องใช้เขาเรียกว่านะเวลาฟังเพลงที่ต้องไปปรับ เขาเรียกว่าอะไรนะ
สาวเบา
สาว
เออซาว
ใช่
ฟังเทป
เบล
ก็ต้องไปทำความคุ้นเคยอะครับว่า
กลับกลับมา
เอ่อในยุคสมัยก่อนมันจะต้องฟังเพลงก็ผ่านเทปใช่ไหมฮะก็คือมันก็ต้องเป็นการกอเทปโดยการเอาปากกาแล้วก็เอาเทปมาแล้วก็หมุนเพื่อเพื่อการกอ
เออ
ที่จะฟังใหม่ซึ่งเราไม่เคยทำมาก่อนเราก็ต้องไปเรียนรู้อะครับว่าว่าเขาทำไปเพื่ออะไรแล้วเขารู้สึกยังไงอะครับ
พี่สะเทือนใจมากเลย
เวลายึดแช่ตู้เย็นด้วยไหม
อุ้ย ดูไป
เด็กงงเด็กงง
ต้องแบบ
มามีย่ามามีย่ามา
ไม่ใช่วิทยา
เออเอออะไรอะไรความประหลาดนะเขาเรียกว่าความแปลกใหม่ในยุคเก้ายุคแปดศูนย์ที่เราเจอมาที่รู้สึกว่าเห็นเขา ม้วนเทปเรามีอะไรบ้างไหม
ก็จริงๆก็ไม่ค่อยมีอะไรมากค่ะก็ส่วนมากก็จะเป็นภาษาเหมือนกันค่ะเพราะว่าหนูอาจจะติดพวกแบบคำว่าแบบ คำที่สมัยก่อนไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พวก ของเล็กๆที่บอมก็เก็บรายละเอียดหมดเลยค่ะก็
อาทิเช่นภาษาที่รู้สึกว่ามันไม่คุ้นปาก
ใช่เอ่ม คำว่าอะไรบ้างอ่ะมันก็จะเป็นพวกแบบอืมลงท้ายอะไรอย่างเงี้
แบบ
หรือว่าข้าจะทำโอ้ยไม่อันนั้นโบราณเกินแล้ว
ยค่ะ
นั่น
คนละเรื่อง
นั่นเอาตกลงไปแล้วลูกที่อยู่เล่นเนี่ยอยุธยา
อันนั้นอยุธยา
เออแล้วอย่างคนอื่นเป็นไงบ้างพอได้ไปสัมผัสในยุคแปดสิบแล้วมันมีเสน่ห์ยังไงบ้าง
มัน อย่างผมเนี่ยมันต้องเปลี่ยนตั้งแต่ inner เลยครับเพราะว่า ความเป็นนักมวยยุคนั้นอ่ะมันก็จะไม่มีเพลงอะไรที่เราฟังแบบตอนนี้แต่เราก็จะมี feeling ของเราในยุคนี้ซึ่งมันต้องปรับเยอะมากๆให้มันเข้าอะไรเงี้ยคำพูดบางทีเราหลุดพูดคำปัจจุบันซึ่งเราไม่รู้ว่ามันปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ต้องจำแล้วก็ปรับในบทเยอะอยู่ครับ
แล้วพี่ยกตัวอย่างคำพูดไหนที่มันรู้สึกว่าเราไม่เคยพูดในปัจจุบัน
อืม คำพูดอย่าง อะไร อ่ายังไงดีอะ นึกนึกไม่ออกนึกไม่ออกอีกแล้ว
อย่างอ่ะ อย่างบางคนอย่างทุกคนอ่ะอย่างคำพูดอาจจะไม่คุ้นปากบางคำในรู้สึกว่าไม่เคยพูดแต่ต้องได้พูดในยุคแปดศูนย์
เจ๋งเป้งนะคำว่าแบบเจ๋งเป้งครับ
จ้า
จ้าบอะไรทำนองนี้
อ๋อเป็นคำเป็นคำความแสลงในยุคนั้น
ใช่ใช่ค่ะ
อืมอ่ะแล้วโดมมีปัญหายังไงบ้างถึงบทแล้วเนี่ยอ่ะลูกพูดเลย
อันนี้อาจจะอธิบายเคยอธิบายแล้วก็เรื่องภาษานะครับ ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะ มีบางฉากที่แบบหลาย take นะครับ เพราะว่าการที่ แบบ acting คือไปได้ แต่ภาษามันไปไม่ได้ ซึ่งแบบโหหลายหลาย take มากเลย เอ่อถามให้ซ้อมหนักไหมซ้อมหนักมากแบบกว่าจะพูดบทนี้คือไม่ได้สนใจบทของคนอื่นหรือว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงคือกว่าจะรู้เรื่องเรื่องราวของเนี้ย ก็ต้องไปดูที่หนัง
เออ
โรงภาพยนตร์ก็รู้เรื่องแล้วว่า
แล้วเราอ่านบทผิดด้วยใช่ไหมตอนแรก
มีครูภาษาไทยติวให้โดมนะครับ แล้วโดมก็เขียน interrogate แล้วก็เรื่องแบบ character ทีละคนโดมทำความเข้าใจทุกอย่างนะครับ
ๆไปท่องบทของพระเอกหรือเปล่าเรา
จริงๆอ่ะ ผมอยากจะบอกนี้นะครับ คืออันนี้ผมขอแก้ตัวนิดนึง เพราะว่าตอนช่วงแรกๆอ่ะโดมอธิบายเรื่อง character ผมบอกว่าเป็นหัวหน้าแก๊งเอ่อแก๊งสเปิร์ม ซึ่งผิดครับผิดมากเลยไม่ใช่นั่นคือบทของกันนะครับ คือตอนแรกอ่ะผมคิดว่ารับบทเป็นกัน อธิบาย character ของเขาตอนช่วงแรก ๆ นะครับอันนี้ขอแก้ตัวนะครับ
ไม่แล้วแล้วแล้วผมคือผมมานั่งฟังผมเฮ้ยนี่มันคุ้นๆนี่หว่า ผมต้องตอบอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่หรอกผมไม่ได้รู้เรื่อง ผมคิดว่าอ๋อผมเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วก็เขา อันนี้ค่อยค่อยมาเองแต่แบบมันไม่ใช่นะครับ มันคือก่อนเขาเราจะเป็นแก๊งอ่ะคือจริง ๆ เราไม่ได้เป็นสเปิร์มก่อน เราไม่ได้เป็นสเปิร์มว่ายน้ำไม่ใช่ เราคือเราคือแบบเพื่อนทั้งหมดแล้วก็คบกันแล้วก็ ไม่อยาก spoil เยอะ
แล้วรู้ยังว่าตกลงใครเป็นหัวหน้าแก๊ง
รู้แล้วครับนะนี่รู้เรื่องเต็มเต็มที่แล้วครับ ก็แก้ตัวทันแล้ว
เอออย่างฉากไหนยากที่สุดแต่ละคนนึกไว้เลยนะข้างหลังนึกไว้เลยนะฉากไหนยากที่สุด
อ่ะดิวนึกก่อนดิวนึกก่อน
ใครใครใครนึกออกแล้วยกมือก่อน
ฉากที่ยากที่สุดลูกของแต่ละคน
ครับ ของของของผมน่าจะเป็นฉากเต้นนะครับเพราะว่าผม ผมเองอ่ะผมไม่เคยแบบออกไปเต้นหรือว่าแบบเต้นเพื่อแบบจีบหญิงจีบสาวผมไม่เคยทำแต่ว่าโอ๊กในเรื่องอ่ะจะจะต้องออกไปเต้นจริงๆซึ่งผมก็ต้องแบบต้องไปเวิร์กช็อปต้องต้องต้องไปเรียนเต้นมาครับผมไปไปฝึกมาใช่
สำหรับโดมนะครับ มีมีวันหนึ่งจริงๆเป็นวันแรกที่ถ่ายทำของภาพยนตร์เรื่องนี้ และคือ ผมไม่ไม่ก็ได้ชินกับ energy ของแบบถ่ายภาพยนตร์ ซึ่งแบบตอนท้ายอ่ะฉากสุดท้ายอ่ะที่โดมเล่นอ่ะคือเราอาจจะเหนื่อยหมดพลัง ซึ่งสมองมันไม่ได้เขาเรียกว่าหลบลื่นใช่ใช่ไหมครับ
ไหล
ไหลลื่นโทษทีครับ
ลื่น
อ่าไม่ค่อยได้ไหลลื่นเท่าไหร่ก็ มันก็แบบหูหลายเทคเกือบเกือบแบบมืดแล้วใช่ป่ะ
ริวไม่ริวบอกว่าอย่าเพิ่งมาทักเขากำลังนึกอยู่เหมือนกัน
พระอาทิตย์ก็เกือบ เขานึกอยู่จำได้เปล่า
ไม่ผมก็นึกถึงคุณเหมือนกันว่า
ใช่แต่
นี่คือซีนอะไร
ซีนนั้นไงที่โรงเรียนนะ ที่ผมไป อะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เจอมันใน ปิดเทอมนั้นน่ะอ่า นี่ขำแล้วนึกถึงก็ขำแล้วครับพี่
โอเค อ่ะโดนจบจบบอกว่าโดนจบแล้ว
อ่ะข้างหลังสองคน
อ่ะผมก็ได้ครับ เอ่อของผมเนี่ยจะถ่ายน้อยกว่าคนอื่นมากๆ มันก็จะมีเป็น คำพูดเหมือนเดิมนี่แหละครับที่ยากเพราะว่า มันต้องตะโกนสั่งทุกคนให้หยุด ทำบางสิ่งอยู่ แต่ว่าทีเนี้ยเราก็ลองซ้อมดู มันก็เขาจะฟังเราเออเราพูดแบบนี้เราก็ต้องแบบมันก็เลยยากที่ว่าเราจะพูดยังไงให้มันดูน่ากลัวจริงๆ เพราะว่าเพราะคนที่อยู่ข้างๆนั้นน่าโหดกว่าผมอีก ก็เลยผมก็ต้องแบบเออทำยังไงดีนะผมยังกลัวเองเลย
ก็อย่างผมก็ก็เหมือนโอ๊กเลยครับ คือเวลาซ้อมเต้นเราน้อยเนาะ
ใช่ใช่
เวลาเวิร์กช็อปเวลาอะไรเราน้อยมากเลยก็ ครับ
เขาไม่อยาก spoil เยอะ
อ่าโอเคโอเค
หมายถึงท่าเต้นด้วยมันจะต้องเป็นของยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ถ้าเป็นยุคนั้นก็เป็น break dance เนาะเราก็ต้อง
ไม่ใช่ว่าเอายุคสมัยนี้แบบที่เขาเต้นทุกวันใน TikTok ไม่ใช่นะ ผิดพลาดนะนะครับ
ไหนทุกวันนี้เต้นยังไง
อะไรนะ
สักหนึ่ง step
อ๋อ
อ่าอ่า
เอามาดิบ้างดิบ้าง
ของผมสเก็ตนะฮะเพราะว่าริวริวเล่นไม่เป็น เล่นตอนแบบเด็กๆจริงๆน่ามันสามขวบนะแล้วก็
ก็ล้ม
ใช่หัวฟาดพื้นแม่เลยไม่ให้เล่น แล้วมาเล่นล่าสุดคือ ต้องถ่ายเข้าซีน แล้วก็ซ้อมก่อนวันหนึงแล้วมีย่าก็เป็นเป็นครูให้ริวนะใช่ ก็ล้มแบบ คนจำเบ้าไป
ล้มเยอะล้มเยอะอยู่
ยี่สิบสิบรอบเลย
น่ารัก
อันนี้ยากที่สุดแล้ว
ค่ะของหนูก็น่าจะเป็นซีนอารมณ์มากกว่าที่เหมือน ต้องพยายามบอกกันว่าแบบเอ่อความรุนแรงไม่ใช่แบบ ไม่ต้องใช้ความรุนแรงตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยต้องแบบพูดยาวนิดนึงสองหน้า เอ สี่ แล้วเป็น long take ค่ะ ใช่ก็เลยแบบนั่งท่องนานแล้วก็ต้องหลาย take นิดนึง
มีเก่งเก่งเรื่องภาพยนตร์เรื่องแรก รับบทเป็นนางเอกสุดยอด ถ้าเป็นโดมอะตายแล้วครับ
เราเป็นผู้หญิงคนเดียวเหรอในกลุ่มทั้งเรื่อง
อ๋อก็มียายใหม่ด้วยค่ะแต่วันนี้ยายใหม่ก็เป็นน้องของโอ
ใช่
ไม่ได้น้องจริงนะครับแบบในเรื่องครับ
ใช่ใช่เหรอ
ก็ไม่มีใครเขา ในส่วนของ location อ่ะคือมันต้องเซตใหม่หมดเลยเพราะมันต้องย้อนไปในยุคนั้นเลย
ใช่ค่ะแล้วเราก็มีไปถ่ายที่เชียงใหม่ด้วยค่ะ แต่ว่าส่วนมากก็เซ็ตหมดเลย แบบฉากเอ่อฉากโรลเลอร์สเกตอย่างเงี้ยก็ทำขึ้นมาหมดเลยค่ะ
พอเราได้ถ่ายทำไปหมดเราคิดว่าเสน่ห์ของยุคแปดสิบมันคือมันมันมีตรงไหน
อืมหนู
ที่รู้สึก
อืมหนู
ที่มันแตกต่างจากยุคเราอ่ะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องแบบ connection แบบกับเพื่อนมากกว่าค่ะว่าแบบสมัยก่อนมันแบบถ้าอยากไปไหนอ่ะมันต้องใช้ effort ที่จะแบบเออไปนี่กันไหมแล้วต้องแบบโทรคุยกันไม่ใช่แบบกดมือถือแล้วโทรได้เลยอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องโทรเข้าโทรศัพท์บ้านรอต่อสายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมันจะมีความจริงใจมากกว่าค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ เอ่อ
มาแล้ว
ครูอยู่ไหมเอ่อแชมป์อยู่ไหมครับ อ่าโอเคครับ งั้นเลย คลาสสิกมากครับ
อะอย่าง อะอย่างริวอ่ะเสน่ห์ของยุคแปดสิบ
หรือว่ามันคลาสสิกแบบมันเป็นกิจกรรมที่เราทำด้วยกัน มันมันมันไม่ได้แบบว่าเราอยู่บ้านต่างคนต่าง ต่างแบบว่า
เล่น TikTok
เออเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยมันคือการต้องมาเจอเพื่อนก็คือเจอต่อหน้าทำด้วยกันไม่ว่าจะเป็นอย่างอย่างสเก็ตอย่างฟังเพลงอย่างไปเดินเล่นทุกอย่างมันทำด้วยกันหมดรู้สึกนั่นมันคือเสน่ห์จริงๆอะ
อืมคือมันไม่ได้รวดเร็วจนเกินไปเหมือนในยุคนี้
ใช่มันไม่ได้รวดเร็วมันคือแบบ สมมุติจะจะจะจีบผู้หญิงสักคนหนึ่งมันก็คือต้องใช้เวลาในการ เจอการแบบโทรคุยไปลุ้นว่าแบบเอ้ยแม่เขาจะรับสายหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ
แล้วถ้าสมัยนี้เราจีบผู้หญิงทำไงอะ
เดี๋ยวนี้นะฮะ ก็ทำไมกันนะ
สวัสดีครับ
ก็เหมือนเหมือนพี่เลยครับ
ต้องมีมารยาทอันดับหนึ่งนะครับ
นี่ เออ อะไรอย่างโดมอ่ะเสน่ห์ในยุคแปดสิบที่เราในหนังว่าเป็นยังไงบ้าง
สำหรับโดมชอบตรงไหนบ้างใช่ไหมครับเอ่อ
เสน่ห์
น่าจะเป็นเรื่องสไตล์ของยุค แปดสิบ นะครับไม่ว่าจะเป็นรถคือมันคลาสสิกมากหรือว่าไฟนีออนคือซึ่งผมชอบมากการแต่งตัวทุกอย่างเลยคือ ผมเห็นในแบบฉากแบบโอ้โหน่าโพสถ่ายรูปเลยมันโดมเป็นคนที่ชอบแบบศิลปะนีออนมากนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ครับผม
ครับผมก็น่าจะเป็นในเรื่องของของการแต่งตัวครับเพราะว่าในยุค แปดสิบน่ะแบบพวกเข็มขัดอย่างเงี้ยก็จะใส่แบบยาวลากลงมาเออหรือว่าจะเป็นในพวกชุดบูติกชุดต่างๆที่แบบว่าในสมัยนี้คือถ้าใครแต่งออกมาเดินห้างก็จะดูดูแปลกไปเลยอะไรเงี้ยครับซึ่งในสมัยนั้นเขาใส่กันจนเป็นเรื่องปกติแบบเป็นของเด็กอะไรทำนองนี้ครับแล้วก็เป็นในเรื่องของการเต้นเนาะเต้นเบรกแดนซ์การเต้นเต้นกันเป็นกลุ่มอะไรทำนองนี้ครับก็เป็นกิจกรรมหลักของเพื่อนในยุคนู้นครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
เอาสองคนนะ
ก็ผมก่อนแล้วกันนะฮะ
เออ
ผมผมว่าน่าจะเป็น ผมน่าจะเป็นองค์รวมของทั้งหมดของสไตล์ทั้งหมดนะครับถ้าเทียบกับยุคนี้ยิ่งเป็นยุคโควิดเนี่ยโอ้ยิ่งยากเลยการที่จะได้เห็น คนเยอะๆมาอออยู่ในที่เดียวกันไปไหนมาไหนเจอผู้คนเดินเล่นตามถนนเยอะๆอย่างเงี้ยครับก็มันทำให้รู้สึกอยากกลับไปใช้ชีวิตอย่างนั้นเหมือนกันครับ เป็นเสน่ห์
ตอบอะไรดี <laughs> ตอบกันหมดแล้วอ่ะ ก็ผมว่าเสน่ห์ของสมัยก่อนนะครับก็ พี่อย่ายิ้มดิ
ไลฟ์สไตล์คนเรามันต่างกันไหมไลฟ์สไตล์ของของการใช้ชีวิตอย่างยุคเก้าสิบกับยุคปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย
ต่างนะครับเรื่องการแต่งตัวเหมือนแบบผมว่าอ c เซสซอรีในสมัยก่อนก็แบบจะเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบเรื่องทรงผมด้วยอย่างเช่นตัวละครผมชื่ออาร์มอะครับที่แบบว่าในเรื่องเนี่ยก็จะผมเหมือนแบบเอลวิสเพรสลีย์ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ
สุดหล่อ เอาผมรอต่อรอต่อครับ ผมแค่ชม
อ่าแล้วก็ผมก็คิดว่า
แสดงแสดงว่าในเรื่องมันก็ไม่ได้มีแค่ต่อยตีอย่างเดียวตามที่ชื่อเรื่องมันอย่างนี้ใช่ไหม
จริงๆ มันมีครบทุกรสชาติเลยค่ะ ก็มีมี comedy ด้วย จริงๆ ตลกเนาะ จริงๆ หนังแอบติดตลกด้วย แล้วก็มี action ค่ะ แล้วก็มีพวกโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เราจะไปมันเป็นปฐมบทก่อนมูลครูมันมันมันจะเชื่อมต่อกันยังไง
ก็อันนี้ก็คือเป็นเหมือนเอิ่ม ว่าก่อนที่เขาจะมาเป็นแก๊งกันอย่างเงี้ยเขาเหมือนเจอกันได้ยังไง อาจจะเจอกันที่แบบที่โรลเลอร์สเกตหรือว่าเจอกันแถวร้านอาหาร
เหมือนบาง character ในในภาคเนี้ยมันจะไปเชื่อมโยงกับกับภาคภาคหน้าด้วยว่าเขารู้จักกันได้ยังไงแล้วเขาเป็น
อะไร
กว่าจะมาเป็นแก๊งหรือว่าแบบว่าความที่แบบเจอคู่อริก็เราแบบไม่ถูกกันยังไงอะไรเงี้ยครับมันจะเริ่มต้นจากจาก
ตรงนี้
เอาเหมือนเอาเป็นว่าเขาปล่อย The Dark Knight Rise แต่เขายังไม่ปล่อย The Batman Beginning แล้วเขาเพิ่งมาทำ Batman Beginning ตอนนั้นนะครับประมาณนี้นะครับ
โอเคโอเค
คิดว่าคิดว่าเด็กยุคนี้จะเข้าใจในยุค แปดสิบมันจะได้เข้าไปดูในโรงแล้วว่า
ค่ะจริงๆ หนังดูเข้าถึงง่ายมากนะคะ จริงๆแบบเอ่ออาจจะคิดว่าแบบเด็กสมัยนี้จะดูแล้วเข้าใจไหมจริงๆแบบมันดูง่ายมากแล้วก็สนุกด้วยค่ะอืม
จริง ๆ ตอนถ่ายรู้สึกว่ามันจริงจัง
ใช่ตอนถ่าย
พวกเราเครียดกับการทำงานมากแต่ออกมาแบบ
ออกมาน่ารักค่ะ ออกมาหนังหนังดูเป็นหนังที่แบบเป็น kids friendly ด้วยแล้วก็ family friendly อย่างเงี้ยค่ะอืมดูได้ทุกวัย
เนื้อหาค่อนข้างชัดเจนเข้าใจง่าย
ใช่ค่ะดูไม่ยาก
ให้แต่ละคนฝากว่าหนังเรื่องนี้น่าดูยังไงทำไมถึงต้องไปดู
เดี๋ยวคุณข้อมูลฝากก่อนแล้วก็จบสวยตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวผมฝากก่อนนะครับผม สิบหกห้าสิบเก้าเดือดด้วยนะครับ ผมรับรองว่าสนุกแล้วก็มีทุกครบรสชาติแน่นอนครับผมฝากด้วยครับ
เอาให้น้องคนที่สองก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ฝาก
อ่า ดีกว่า ดีกว่าครับ
ก็หนังเรื่องสิบห้าสิบเก้าเดือนนะครับ ก็เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ฝากดูด้วยครับ
โดมสุดท้ายไม่ต้องตื่นเต้นโดมต้องมีต้องมี
ก็
คิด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 
ยังยังใจเย็น
เดี๋ยวให้ให้
ได้ขอให้ขอครับ
โอ้โอ้
ครับ ครับก็เอ่อฝากติดตามภาพยนตร์ สิบหก ห้าสิบเก้า เดือดกันด้วยนะครับ ผมแล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนเต็มที่กันมากๆ ครับ ฝากติดตามด้วยครับ
ครับยังไงก็ฝากเรื่อง สิบหก ห้า สิบเก้า เดือดด้วยนะครับ ชวนเพื่อนไปดูเยอะๆครับ มันได้ feeling มากครับ จะได้รักเพื่อนขึ้นไปอีก
ค่ะก็ฝากหนังเรื่อง สิบหก ห้าสิบเก้า เดือดด้วยค่ะเอ่อนักแสดงทุกคนแล้วก็ผู้กำกับตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ ก็ชวนเพื่อนครอบครัวไปดูกันค่ะ
เราจบเหมือนเดิมนะครับ วันที่ สิบสาม เมษายน ไม่ต้องเป็นไม่ไม่ต้องไปเล่นสงกรานต์นะครับ เพราะว่าติดโควิดแน่นอนเหมือนที่คนเขาเล่นอยู่ในข้าวสารนะครับ ไม่ต้องเลยนะครับ มาดูที่อ่าสิบหกสิบเก้าเดือนในโรงภาพยนตร์นะครับ แน่นอนเดือดร้อน เดือดร้อนและเป็นแบบส้มตำอ่ะส้มตำครบรสเลยนะครับ เอาเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ใช่ไหมครับ สองนะครับ ขอโทษนะครับอ่ะ วันที่ สิบสาม เมษายน ใช้ สิบหก ห้า สิบเก้า เดือนหรือว่า My Three Friends the Beginning หรือว่า My Three Friends the Beginning นะครับ ไม่ต้องไปเล่นสงกรานต์อะไรเลยนะครับ เพราะว่าติดโควิดแน่นอน เหมือนคนที่เล่นที่ข้าวสารนะครับ ไปที่ไปดูนะครับ ไปที่ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ที่โรงภาพยนตร์ดีกว่านะครับ เพราะว่าสนุกมันเดือดและห้าวแน่นอนเลยนะครับ อ๋อจบใช่ไหมครับ
จบสวยจบสวยแล้วจบจบสวยจบสวย
มากครับ